ໂດຍ ສະບາຍດີ ໂດຍນ້ອງຊື່ວ່າ ເອີ ໜູຊື່ວ່າມິມີ ຫຼື ແອມมี่ ລາຊະພົງ ມາຈາກຈຳປາສັກ ສປປ ລາວ ຕອນນີ້ແມ່ນລູກຮຽນຢູ່ວິສະວະກຳໄຟຟ້າ ຢູ່ປີ 1
เอาแล้วบ่ เอาอะไรอย่างไรอย่างก็
เอาต่อไป
ฮะ
กดต่อไปเอา
เอาแล้วละบ่นี่
บ่น้อยเปล่า
เอาน้องผู้ชายมาน้องผู้ชาย พอเพิ่นมาถามอีหยังนี่
เว้าโลดเว้าโลด
น้อง
แนะนำตัว
น้องซื้อหยังน้องซื้อหยัง
ສະບາຍ ດີ ນ້ອງ ລູກຊື່ຈອນສັນ ພັນທະວົງສີ ຊື່ຫຼິ້ນຊື່ຈອນ
เออ
ມາຈາກແຂວງສາລະວັນ
แขวงสาละวันเดี๋ยวแขวงสาละวันนี่มันอยู่ทางใดฮะ
ເມືອງ ຢູ່ເມືອງຄົງ ເມືອງຄົງເຊໂດນ
มันอยู่ใกล้ครับตรงขามมุกดาหารบ่สวรรณเขตบ่สวรรณเขตบ่
อ๋ออยู่ทางเลยปากเซ่ไปอีกคัน
ฮะ
เลย
ແມ່ນ
ปากเซ่ไปอีก
เลยปากเซ่ไปทางนครพะเพ็งมันบ่
เออ บ่แม่นเลยปากเซ่ไปทางสิไปอัตตปือ
ໄປທາງ ສະຫວັນນະເຂດ
เออทางสวรรณเขตมันจะอยู่
อ๋อเป็นขึ้นไป
มันสวรรณเขตสารวันปากเซ่
ทางลาวเหนือบ่
ໂດຍ ໂດຍ
มันจะขึ้นไปทางเหนืออีก
อ๋อขึ้นไปทางลาวเหนือ
คันอัตตปือนี่อยู่ที่อยู่ติดเวียดนาม
ถึง
ໂດຍ
ถึง นครพนมอยู่บ่
ໂດຍໂດຍ
บ่แม่นเนี่ยอยู่อันแถวเขมราฐน่ะนะ แม่นบ่
ໂດຍ
เขมราฐมันตรงกับอำเภอหยังกับจังหวัดหยัง
เขมราฐตรงกับเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตคันลงใต้ลงมาอีก
อ๋อ
สินั้นสารวันแล้วก็แม่นลงใต้มาอีกมันปากเซ่ แม่นบ่
สวรรณเขตนี่ก็คือมุกดาหารเนาะ
ໂດຍ ແມ່ນ
สะหวันนะเขตก็คือมุกดาหารคันเลยคันลงมาอีกก็สิเป็นสารวันคันลงมาอีกก็สิเป็นปากเซ่แม่นบ่
เออเออเออ
ໂດຍແມ່ນ
แต่ว่าไปเรียนอยู่ มหาลัยจำปาสัก
ปลา
อยู่นั่นมันบ่มีบ่
ຢູ່ສາລະວັນບໍ່ມີ
บ่มีบ่
บ่มี
คือมหาลัยนี่อยู่ที่จำปาสัก
อ่า
จำปาสักที่ไปวัดภูหรือเปล่าแม่นบ่
บ่อยู่
หรืออยู่ปากเซ่
ປາກເຊ ໂດຍຢູ່ຕົວເມືອງ ປາກເຊເລີຍ
อ๋อมหาลัยอยู่ปากเซ่
ปากเซ่เป็นเมืองก็ว่าอันจำปาสักนี่คือแขวงจำปาสัก
เป็นจังหวัดเนาะ ปากเซ่เป็นอำเภอจังซี่บ่
ແມ່ນ
ปากเซ่เป็นเมืองเมืองหนึ่ง
ເປັນເມືອງ
เมืองก็เหมือนกับ เมืองวารินกับอุบลจังซี่เห็นบ่
อ่า
อุบลเป็นจังหวัดวารินเป็นอำเภอจังซี่
อ่า
อืมเออเออ เอาโอเค
ແລ້ວກໍນ້ອງ
อายุจักปีแล้ว
19 ປີ
19 ปีแล้วโอ้เรียนปีใดก่อนว่างั้น
ຮຽນປີ 2
ปีสองของอะไรนะ
ຄະນະວິສະວະກຳ ໄຟຟ້າ
วิศวกรรมไฟฟ้า เราไฟฟ้าที่ลาวเนี่ยเขาเรียกตัวย่อว่าอะไรนะ EDA ใช่ปะใช่ไหม
ແມ່ນ
แม่นปะ ที่เรียนไฟฟ้านี่เราไปสอบ เป็นบรรจุเป็นพนักงานไฟฟ้าได้จังซั่นปะ
ແມ່ນ
หรือว่าเรียนเพื่อไป ประกอบอาชีพอย่างอื่น
ຄືສຳລັບລູກ ລູກຢາກແບບຮຽນໄປເພື່ອ ໄປ ປະກອບອາຊີບອັນອື່ນໆຫຼາຍກວ່າ
เรียนไว้ซะก่อน เอาความรู้ให้ได้ให้จบซะก่อน
ແມ່ນ
ปีสองแล้วเนาะเรียนจักปี
ຮຽນ 4 ປີ
4 ปีเนาะปีสองเนี่ยมันเป็นปลายเทอมบ่หรือว่า
ປາຍເທີມ
ปลายเทอมเนาะ
ໂດຍ
ก็แสดงว่า เอ้ามันปิดเทอมแล้วมันบ่ช่วงนี้เขาปิดเทอมแม่นบ่
กำลังจะปิดเทอม
กำลังจะปิดเทอมก็คือปิดเทอมปุ๊บนี่มีเรียนซัมเมอร์บ่
มี
มีเรียนซัมเมอร์เสร็จปุ๊บ แล้วก็จะขึ้นปีสาม
ปีสาม
แล้วปีหนึ่งเรียนกี่เทอม
ปีหนึ่งเรียนสองเทอม
บ่ได้สามเทอมเหรอ
บ่เรียนสองเทอม
อ๋อเรียน สองเทอมเนาะ อ้าวการร่ำเรียน ได้มีความรู้ติดตัวไป ประกอบวิชาชีพหรือจะข้ามมาทำงานอยู่ทางประเทศไทยก็ได้
คันมีโอกาสก็อยากมาอยู่
เออส่วนมากเห็นเขามาทำงานอยู่ประเทศไทยนะ
โดย
ส่วนมากนะส่วนมากที่เราไปดูคลิปดูอะไรอะตาม YouTube ตามอย่างอะนะส่วนมากอะคนลาวเขาจะชอบมาทำงานที่ไทย ไทยส่วนมาก อีกส่วนหนึ่งก็จะไปทางเวียดแม่นบ่
เวียดนาม
อ๋ออ๋อนี่แหละก็ขอให้ เรียน จบประสบผลสำเร็จ ตามความตั้งใจของน้องตามความตั้งใจของ ครอบครัวเนาะ เอาให้โชคดีโชคดีเด้อ เอาครับขอบใจขอบใจเนาะขอบใจ <laughs> พอ